ว้าว อย่างเท่นะครับผม แล้วก็มี ถังขยะอยู่ตรงนี้นะครับผมดีมากๆเลย ไหนเขาว่ามันมี คราบน้ำหมาก เขาน่าจะจัดการนะมั้งเขาน่าจะเจ้าหน้าที่น่าจะเอาแบบ เอาน้ำมาล้างมาขัดออกแล้วนะครับผมหรือว่ายังไงอ๋อมันก็มีอยู่นิดนึง นะครับนิดหนึ่งนะ อันนี้คราบอะไร นี่ครับโอ้โหดูแย่เลยทุกคน เศษขยะครับผมอันนี้ไม่ได้มาโจมตีนะใครทิ้งขยะ แต่เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับผม สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่แยกลำสาลีนะครับคลิปนี้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศสกายวอล์กนะครับผมสกายวอล์คบางกะปินะครับซึ่งสกายวอล์คบางกะปินี่ทุกคนนะก็คือ เริ่มจากแยกลำสาลีนะครับผมสุดก็จะเดินไปตามสกายวอล์กนะครับ แล้วก็ไปตัดกับถนน ลาดพร้าวนะครับผมไปทุกคนก็ไม่มีการเสียเวลาครับผม เดินชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ นี่ถือว่าเป็นสกายวอล์กที่ใหญ่โตเอามากๆเลยนะครับผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นสกายวอล์กที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะครับผม มาดูกันว่าล่าสุดนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ดูดีขึ้นเยอะนะเนี่ยก็มันจะมีการแบบทำความสะอาดขึ้น นะครับผม ได้มีการแบบ ทำความสะอาดนะครับผม แล้วก็ ราวจับนี่ก็เป็นสแตนเลสดังดีเลยครับผม นี่ครับ เขายังไม่ได้มีการแบบเอาต้นไม้มาปลูกนะครับผมยังยังอยู่นะ ไปเดี๋ยวศูนย์ก็จะเดินไปตัดกับ ถนนลาดพร้าวนะครับผม มันจะมีเป็นสไตล์แบบ วงแหวนนะครับอยู่ข้างหน้านี้เราไปดูกัน มันก็จะเป็นจุดชมวิวครับผมเป็นจุดชมวิวนะกลาง คลองแสนแสบครับผม ดูดีขึ้นเยอะเลยครับผม เพราะว่าเขาได้มีการทำความสะอาด แล้วก็มันจะมีเศษ อ่าเศษปูนนะครับผมนะ แล้วก็ อ่า อ่าเศษฝุ่นต่างๆนะครับผมที่เกาะอยู่ตรง ราวสแตนเลสนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับผม สวยมากๆนะ ถึงแล้วจุดนี้ก็จะเป็น เป็นหลังคาเป็นแบบโค้งมนนะครับผม ที่สวยมากๆนะนี่ครับ ว้าว อย่างเท่นะครับผมแล้วก็มี ถังขยะอยู่ตรงนี้นะครับผมดีมากๆเลย นะครับมีถังขยะด้วย นี่ก็จะเป็นทางขึ้นทางลงนะครับผม จะมีอยู่ สองสองฝั่งเลยครับผมฝั่งโน้นก็ ทางขึ้นทางลงครับผมจุดนี้ก็จะเป็น คลองแสนแสบครับ นี่ครับบรรยากาศ ถนนศรีนครินทร์นะครับผม ตรงนี้สวยมากๆครับ ทำรูปแบบดีไซน์ออกมาได้สวยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะครับผมมีถังขยะนะครับผม นี่ครับมีถังขยะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างนะครับตอนกลางคืน แต่ศูนย์ยังไม่เคยมาตอนกลางคืนเลยนะกลางคืนก็น่าจะสว่างไสว นะครับผม นี่ครับ อ่าเรามาดูตอนนี้เรือเรือมาแล้ว น่าจะ อ๋อ คือเรือมันมันมันจอดที่ ท่าเรือ บางกะปินะครับผม นี่ครับผมข้างหน้า มันกำลังจะจอดอยู่ที่ท่าเรือบางกะปิตรงห้างบางกะปิเลยครับ เดอะมอลล์บางกะปิ สวยนะมุมนี้มุมนี้ก็สวยถ้าซูมแบบเนี้ย อ่า สะอาดครับผมสะอาดนะ นะครับเป็นเขต ปลอดบุหรี่นะครับผม นะครับ ห้าม ดูดบุหรี่ ทุกประเภทนะไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ปกติหรือบุหรี่ไฟฟ้า ไปเราเดินกันต่อ คือเสียดายนะมาครั้งนี้คิดว่าจะได้เห็น อ่าต้นไม้นะครับผมดอกไม้นะแต่ยังไม่ได้มาปลูกนะครับผม ยังไม่ได้เอามาปลูกครับ แต่กระถางต้นไม้นี่เยอะมากๆนะครับ น่าจะมีเป็นพันๆกระถางนู่นแหละครับผม คือตั้งแบบนี้ ติดกันเลยครับ ถ้าว่า เอาต้นไม้มาปลูกหรือว่าดอกไม้นะครับผมมาปลูกนี่คือน่าจะอลังการมากๆเลยล่ะครับ คือกระถางต้นไม้เขาเยอะจริง แล้วก็มี อ่าระบบน้ำนะครับผมนะระบบน้ำก็มีนะครับเป็นก๊อกน้ำขึ้นมานะครับผม อืม ไหนเขาว่ามันมี คราบน้ำหมาก เขาน่าจะจัดการนะมั้งเขาน่าจะเจ้าหน้าที่น่าจะเอาแบบ เอาน้ำมาล้างมาขัดออกแล้วนะครับผมหรือว่ายังไงอ๋อมันก็มีอยู่นิดนึง นะครับนิดหนึ่งนะ อันนี้คราบอะไร มาถึงจุดนี้ก็จะเป็นแยกแล้วครับผมเป็นสามแยกนะ ก็มาตัดกับถนน ลาดพร้าวนะครับผม เขาก็จะบอกว่า ไปสถานีบางกะปินะครับผมรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองนะครับ นะแล้วถ้าว่าเลี้ยวขวานะครับผมก็จะไปสำนักสำนักงานเขตบางกะปิครับ นะครับ พันทิพย์ อืมพันทิพย์ก็ไปทางนี้นะครับผม นะครับจุดนี้ถ้าว่าเขาทำเสร็จน่าจะสวยมากๆแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ศูนย์ว่า มาพักผ่อนหรือว่ามานั่งเล่นนะครับผม น่าจะบรรยากาศดีนะตอนนี้ก็มีผู้คนมานอน เพราะว่ามัน มันเย็นมากนะครับผมนะอากาศดีมากๆนะ เนี่ยครับเศษขยงเศษขยะนะครับผมไม่รู้ว่าใครเอามาทิ้งนะแต่ก็ว่า แต่มันก็ไม่ดีแล้วแหละนะครับผมนะเห็นขยะแบบนี้มันก็ มันดูแล้วไม่สะอาดนะครับผม สวยนะ ตรงไปก็ไปสำนักงานเขตบางกะปินะครับผม แต่เราจะไม่ไปนะครับวันนี้ วันนี้เราจะไปทาง เดอะมอลล์นะครับผมนะไปเดอะมอลล์บางกะปินั่นเองครับ นี่ครับโอ้โหดูแย่เลยทุกคน เศษขยะครับผมอันนี้ไม่ได้มาโจมตีนะใครทิ้งขยะ แต่เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับผม ไป นี่ทุกคน แล้วก็โลตัสก็ไปทางนี้นะครับผม เราจะมาดูกันว่าสะอาดไหมนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดเขาก็จะมี ถังขยะนะถังขยะวางไว้เยอะอยู่นะครับผม นี่ครับ จุดนี้คือสวนสงบ ศูนย์อ่านถูกไหมเนี่ยสวนสงบ คือเป็นป่าป่าแบบ หนาทึบมากๆนะครับผม นี่ครับอยู่บางกะปิครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโลตัส โลตัสนะครับ โอเคครับผมฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมนะมันไม่ค่อยมีแบบ อืมขยะมันไม่ค่อยมี อะไรนะ เศษน้ำหมากไม่ค่อยมีนะครับผม มันสะอาดเลยแหละมีถังขยะด้วย นี่ครับขยะ ถังขยะอยู่ตรงนั้นนะครับผม ขยะเขาก็จะมีแยกนะแยกประเภท จะเป็นพวกเศษอาหารเศษ อ่าพลาสติก ต่างๆนะครับผมเขาก็มีแยกนะ ก็ถือว่าฝั่งนี้โอเคครับผมฝั่งนี้สะอาดนะ คือสกายวอล์กมันจะแยกเป็นสามนะครับผมสามเส้นทางนะครับ เส้นทางหนึ่งก็ มุ่งหน้าไป นี่แหละครับเดอะมอลล์นะครับเดอะมอลล์บางกะปินะแล้วก็เส้นทางหนึ่งคือ สำนักงานเขต สำนักงานเขตบางกะปินะครับผม แล้วก็อีกทางหนึ่งคือจุดที่ศูนย์ อ่าเริ่ม เริ่มเดินมายังณจุดนี้คือ แยกลำสาลีนะครับผมนะคือเขาจะเชื่อมกันหมดนะครับผม มาถึงแล้วครับผมนี่คือ เดอะมอลล์บางกะปินะครับผมก็เป็นอีกห้างหนึ่งที่ศูนย์ไม่ค่อยได้มา ไม่ค่อยได้มาเที่ยวสักเท่าไหร่ครับผม อ่าถ้าเป็นสไตล์ห้างนี่คือแบบ ไม่ได้ค่อยได้ถ่ายนะครับผม บางกะปิครับ เป็นห้างใหญ่ในย่านนี้นะครับผม เขตบางกะปิ โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ